สวัสดีครับ ผม NaSunZ เกมเมอร์แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ God of War ใน part สุดท้ายแล้วครับ ไป Let's go เรากำลังจะไปเอาอัฐิของเฟรเนี่ยไปโปรยบนจุดสูงสุดของโยทันไฮม์แล้ว ครับ
Here we go! I can't believe we're gonna see the giants!
ไป
Well, if things work according to plan.
โอ้ในที่สุด
<clears throat>
ก็มา ถึง
Go ahead and lock in Jotunheim and we'll be on our way.
สักที
Probably.
โอเค ไหนดูซิอยู่ไหน อ่า นี่ไงขึ้นมาหมดแล้วนี่มัสเฟลไฮม์วานาไฮม์นี่แหละโยทันไฮม์ที่เราจะต้องไปครับ โอเค โลกทั้งเก้า เย่
Boy,
ลูก
ahead.
เอา หัวมาเตรียมให้พร้อม
Get ready.
Oh, right.
โอ้ ได้เลยครับ
Got it.
เอาละ
Let's hope this doesn't cause you to explode or anything.
หวังว่ามันจะทำงานได้นะ
Oh, hadn't considered that. Maybe we should talk about this a bit more.
โอเค ไป เอาหัวบังไว้ เลย
Nah, I'm sure you'll be fine.
โอเค
Ready!
พร้อมนะ โอ้ยโอ้
Oh, that's unpleasant!
นี่มัน
Now, boy!
อ้าว ตอนนี้เลยลูก ส่องไปเลย ตึงได้ไหม อ่า อู้ดูนั่นดิพ่อ โอ้โห แล้วประตูแม่งยิ่งใหญ่กว่าใครเลยครับ เป็น ประตูสีทอง
We must be close.
ไป
Well, what are we waiting for?
อ๋อ
Think it's far?
มีสิ่งที่เรารอเหรอ
We will see.
พ่อคิดว่ามันไกลไหม ก็รู้ ว้าว ตื่นเต้นวะ
A word, please, before we continue.
เอ่อขอพูดอะไรอย่างนะ
Listen, the last thing you two need up there's a decomposing heat ruining the moment.
ฟังนะ นี่คือสิ่งที่ พวกเจ้าเอ่อสอง คนต้องการ
Why don't I wait for you here? This is between you and the boy.
ให้ข้ารออยู่ที่นี่ดีกว่าไหม
True.
อ๋อ เออ มันพูดประมาณว่าให้มัน
But if someone were to fight...
My lady Sif's soft, perfect sloshers.
เป็นเรื่องของพ่อลูกดีกว่า เดี๋ยวมันรออยู่ที่นี่
You done did it.
เจ้าทำได้
Sorry.
โทษทีนะ
We had to see this.
เดี๋ยวพวกเราจะดูแลให้ อ๋อ มันจะฝากไอ้หัวนี้ไว้ครับ โอ้
Oh, no.
ไม่ไม่ ไม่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 
No, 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 no. Fine, damn it. Fine!
โอ้โอเคก็ได้วะ
Watch the head till we return.
เดี๋ยวเราจะกลับมา ฝากดูมันด้วย
I can do this. No, no, I can't.
โอ้ <laughs> เขาทำไม่ได้ ฝากไอ้บล็อกไว้
Okay.
โอเค อ่า
Ready.
พร้อมไหมลูก พร้อมครับพ่อ
Come.
ไป คำวีนี่มันสุดยอด เดินแบบช้าๆหน่อยดีกว่า อ้าว โอ้โห ไม่ต้องรีบกลับมานะ <laughs> มันบอกไอ้ ไอ้บล็อกมันบอกเราไม่ต้องรีบกลับไปครับ ว้าว ภาพมันสวยจัด สวยจริงครับทุกคน แม่งยิ่งใหญ่ดีวะ อ่าถึงแล้วครับ Let's go เอ ที เอส มันจ้าซะเหลือเกิน จะมีอะไรโผล่มาอีกไหมเนี่ย อือฮึ อ๋อ
Look! We're on the giant's fingers.
พ่อดูนั่นดิ นั่นมัน นิ้วมือยักษ์นี่
I can see the highest peak ahead.
นะ
Right over there.
ว้าว
We did it.
เราทำได้พ่อ
We did.
เราทำได้ ว้าว โอ้โห ปลดโซ่เลยครับ นั่น ปลดโซ่เลยว่ะ
What are you doing?
พ่อทำไรน่ะ
I have nothing more to hide.
โอ้ ไม่มีอะไรต้องซ่อนแล้ว โอ้โห เท่ว่ะ นี่ครับ เป็นแผลเป็นที่ถูกเอเลียสพันธนาการไว้ครับ เมื่อตอนภาคแรกๆนะ
Can we go now?
เราไปกันได้ยัง
We're so close.
ไปจบเรื่องกันพ่อ
Boy.
ลูก ว้าว เอาอัฐิให้เลยว่ะ หุ้ย เจ๋ง
Carry her.
รับไป ว้าว ให้แบกอัฐิไปเลยครับ เอเทียสยิ้มเลย เพราะตอนแรกเนี่ย Kratos ไม่ยอมให้เอเทียสจับเลยครับ นี่ เหมือนเป็นการยอมรับเป็นในๆ โอ้โห มันสวยจริง
Hmm.
ๆ อืม
Boy.
ลูก
It's nothing.
ไม่มี แล้วครับ
I just thought I'd hear voices by now.
ผมไม่ได้ยินเสียงนั้นแล้วตอนนี้ โอ้โห โคตรสวยเลยว่ะทุกคน เป็นยักษ์หมดเลย แต่ว่ากลายเป็นหินหมดเลยอะฮัล
Hello?
โหล
Anybody here?
มีใครอยู่นี่ไหมครับ
What is this place?
ที่นี่มัน อะไรกันเนี่ย
They must have all come through here when they left Midgard. What was left of them.
เฮ้ย
Why carve all these faces?
What if this is all the giants that got out of Midgard alive? Not really many at all.
ยักษ์หนีมา จากมิดการ์ดครับ
Odin and Thor, ruining everything for everybody.
โอ ดินกับทอ อะไรสักอย่าง ไปไหน ไม่น่า ผมว่ามันไม่น่ามีของให้เก็บ
Where are they now?
ไม่นั่นละ
The giants came back home so they could survive.
ยักษ์กลับบ้าน
But I'm not sure they did.
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขายังมีชีวิตรอดรอดกันอยู่ไหม นั่นน่ะดิ นี่อันนี้
Huh. Who's the guardian?
โอ้ การเดียน ใครคือการเดียนนะ
I should feel them, but I don't.
มันมีแต่
This place is dead.
มันมันมีแต่รูป ปั้นวะทุกคน
What happened? Why'd Mom send us here?
One question is answered and two more take its place.
มาแล้ว เดินเองละ มันมีแต่รูปปั้นอะเย้ย
Wait!
เดี๋ยว
Father!
พ่อครับ
Something's happening!
มีบางอย่างเกิดขึ้น โอ้พอแตะปุ๊บมันลอกเลย เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย นี่มันขวานลิเวนทานนี่หว่า พวกยักษ์ครับ
It's your axe.
นั่นขวาน ขวานพ่อนี่
It's Mother.
นั่นแม่ อ้าว
Look.
ดูดิ
She's arguing with a bunch of giants.
เธอไปหาพวกยักษ์
She
เธอ
knew giants?
เธอรู้จักพวกยักษ์เหรอ ว้าว Kratos ก็ไม่รู้ครับ ผมว่าแม่มันเป็น ยักษ์
That's us.
นั่นพวกเรานี่
The first time we met the world serpent.
นั่นมาครั้งแรกที่เราเจอ World Serpent อ๋อ
But how?
แต่แต่ทำไมล่ะ
And our fight with Baldur.
นั่นเราสู้กับบอร์เดอร์
But that just happened.
ทุกอย่างมันเกิดขึ้น โอ้โห มันเหมือนทำนายอนาคตไว้เลยวะเดี๋ยวนะ
Wait. They knew everything that was going to happen.
เขารู้ทุกอย่างเลยเห รอ
The dragon in the mountain,
มังกรที่อยู่ในภูเขา
the stone mason,
ก้อนหิน
all these drawings.
มันถูกวาดไว้หมดเลยเหรอ
This is our story.
นี่มันคือ story มันคือเรื่องราวของเรา
No.
ไม่
This is your story.
นี่คือเรื่องราวของเจ้า เอช
But
เค แต่ว่า
what does it all mean?
มันมันหมายความว่า
That I was not the only parent with secrets.
ไงอะ แม่เอ่อแม่ของเจ้ามักจะมีความลับเสมอ parent นะ parent แปลว่าผู้ปกครองน่าจะหมายถึงแม่มัน
You didn't know.
พ่อก็ไม่รู้งั้นเหรอ
She was a giant.
เธอเป็นยักษ์ อ้าว แม่เอเทียสเป็นยักษ์ว่ะ เอเทียสนี่มันลูกครึ่งยักษ์ครึ่งคนครึ่งเทพเลยเนี่ย โอ้ โหด เกิน
I'm a giant.
ผมเป็นยักษ์เหรอเนี่ย นี่ไง นี่เป็นฉากแรกเลย ครับ
Why didn't she tell us?
ทำไมเธอไม่บอกเราเลยล่ะ
She sent us here, knowing we would find this.
เธอรู้ว่าพวกเราจะต้องตามหาสิ่งนี้
But
แต่ ว่า
why not just tell us the truth?
ทำไมเขาไม่ยอม บอกความจริงล่ะ
Your mother would have had good reasons.
แม่เจ้าต้องมีเหตุผลที่ดีเสมอ โอ้
Baldur was never sent to find me.
บอลเดอร์ถูกส่งมา
He was tracking her all along, not knowing she was only ashes.
ตามหา อ๋อ บอลเดอร์มันไม่ได้มาตา มหา Kratos ครับมันมาตามหาเอเทียสนี่เอง
If she had a plan for us, I trust it.
ผมเชื่อแบบนั้น
Whatever it is. Besides,
ข้างหลังนี่
she hasn't been wrong yet.
อะไรสักอย่าง
Come on.
ไปเถอะพ่อ
We're so close to the end now.
ไปจบเรื่องกันดีกว่า อุ๊ย
Yes.
ใช่
Yes, we are.
ใช่ เฮ้ย นี่มัน Kratos ครับ Kratos ตายเหรอ อะเอเทียสเปล่า เฮีย Kratos จะตายจริงเหรอ ไปดูอีกทีได้ไหม ขอไปดูอีกที โอ้ย มันไม่ให้ดูแล้ว มันปิดไว้ครับ โอ้ ขอดูหน่อยดิ ไม่ให้ดูแล้วครับ นี่เลยเนี่ย ตอนแรกเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เป็น อันนี้เป็นเฟย์ครับ ใช่ไหมอันนี้เป็นยักษ์ นี่ไง สู้กับบอลเดอร์ เราสู้กับบอลเดอร์ แล้วก็ สู้กับมังกร มีหมดเลย ไป
Look,
ดูนั่นสิ
it's Mother's. She was here.
นั่นแม่ เธออยู่ที่ นี่
She saw every step we took before we took it.
เอ่อ เธอ เห็น
Like she was always with us.
เธอเห็นทุกอย่างอะไรอย่างจากที่นี่ครับ
Watching over us, leading us home. Let's finish it.
อ๋อ ผมเข้าใจละ เฟย่า เฟย์มันถึงอยากมาที่นี่ก็คือเหมือนประมาณว่าที่เนี่ยเป็นดินแดนเกิดของยักษ์ครับ แล้วก็อยากจะมาตายที่บ้านเกิดอะนะ เอาเท่ากระดูกมาโปรยอยู่ที่บ้านเกิดครับ ผมคิดว่าแบบนั้นมากกว่า แล้วก็เหมือนจะให้เอเทียสเนี่ยมาตามหาเรื่องราวของตัวเองครับ ซึ่งมันถูกเขียนไว้แล้วเหรอ ค่อนข้างซับซ้อนครับ เนี่ยมีแต่ศพยักษ์ทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โห
Father.
พอครับ
No.
ไม่
We do it together.
ลองทำมันด้วยกัน โอ้
Son.
ลูก โอ้โห สุดยอด อุ้ยเป็นสีทอง ว้าว ในที่สุดการเดินทางของเราครับ การเดินทางของ Kratos และ เอ ที เอส ได้มาถึงจุดจบแล้วครับ เนี่ยชุดเท่จริงๆเลย เหมือนกันเลย ธีมเดียวกัน สีแดง โอ้ยไปเลยลูก โห เรียบร้อยครับ นี่คือความตั้งใจของเฟย์ครับ คืออยากให้เอาเถ้ากระดูกไปโปรยยันภูเขาที่สูงที่สุด ซึ่งมันคือที่นี่ครับ โอ้โหมีมือยักษ์ด้วย เพลงแม่งโคตรสุดยอดเลยวะ เพลงแม่งกินใจจัด
Goodbye, Faye.
ลาก่อนเฟย์
I love you, Mom.
โอ้ขนลุกเลย ผมรักแม่ครับ
The giants.
พวกยักษ์
They really are all gone.
ได้ตาย ไปจริงๆแล้ว
There's nothing for us here.
ไม่มีทุกอย่างที่นี่เลย ใช่ครับ ยักษ์ตายหมดเลย ไปเถอะ แปลว่า เอเทียสเนี่ยเป็นยักษ์ตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ครับ
So,
แล้ว
I get that Mother was a giant,
แม่เป็นยักษ์
which makes me part giant and part god.
And part mortal.
Right.
เส้นทางอะไรสักอย่าง ครับ
I guess there's just one thing I don't understand.
ผมไม่เข้าใจ
My name on the wall.
ชื่อของผมที่อยู่บนกำแพง
The giants called me
พวกยักษ์เรียกผมว่า
Loki?
โลกิ เอ้ย มันเป็นโลกิ งงเลย
Loki.
โลกิ
That's the name your mother wanted for you when you were born.
เป็นชื่อที่แม่จะ เออแม่อยาก จะตั้งให้เจ้า
She must have called you that to her people.
ตอนเมื่อเจ้าเกิด
But why?
แต่ทำไมล่ะ
A question for another day. Let us go home.
คำถาม เอาไว้วันอื่นเถอะตอนนี้เรากลับบ้านกันดีกว่า ไว้ค่อยถามวันอื่นนะครับ อ๋อ บักนี่มันชื่อโลกิครับ แต่ผมค่อนข้างสับสนเลยแหละจะบอกให้ แต่บอกเลยว่าโลกิเนี่ยตำนานมันมีเยอะครับ ซึ่ง World Serpent ที่เราเห็นน่ะจริงๆแล้วเป็นบุตรของโลกินะ ทุกคนรู้ป่ะ แล้วโลกิเป็นเอเทียสมันก็อ๋อผมก็ไม่แน่ใจนะ
Guess it all makes sense now.
ว่าเนื้อเรื่องในเกม เนี่ยมันจะดำเนินยังไง
Why she want to end up here?
แต่ที่ แน่ๆครับอ้าวเชี่ยมัน
To be with her kind?
ขึ้นเครดิต
But did she know it was going to be like this here?
แล้วเหรอ ขึ้นเครดิตแล้วครับ
Is this what she wanted us to see?
ว้าว
Did she want us to tell the people? Or keep it secret?
อ่าแน่ๆโลกิเนี่ย
I do not know.
บ้าง บ้างก็ว่า เป็นลูกของ
So what should we do?
โอดินครับ
I trust you to decide that.
บ้างก็ว่าไม่ใช่ครับ
Oh.
แต่ที่แน่ๆแล้วเนี่ยโลกิเนี่ยเป็นเป็นยักษ์ครับ เป็นเผ่ายักษ์น้ำแข็ง
So, why'd you want to name me Atreus?
แล้วโลกิเนี่ยก
I know it can't be for a god.
็
Huh.
ก็มีลูกหลายคนเลย
No. He was a soldier, a Spartan.
อ๋อ
The Great Warrior?
เขาเป็นนักรบที่ดีเหรอ
All Spartans are great warriors.
ครับ
We trained from birth.
ทุกคนที่สปาร์ตันเป็น นักรบที่ดี
Our lives were discipline, duty, battle, and death. Life was grim, and we greeted it grimly.
อื ม ชื่อเอเทียสเนี่
Hmm.
But Atreus of Sparta was unlike the rest of us.
ยได้มาจาก ชื่อ ของสปาร์ตาคนหนึ่งครับ
He wore a smile even in the worst of times.
เขามักจะยิ้มเสมอในเวลาที่เลวร้าย
He was happy. He inspired us to hope that though we were machines of war, yet there was humanity in us.
เขาคือความหวัง อ๋อ
Goodness.
When the day came for him to lay down his life in battle,
โอเค
his sacrifice saved countless others and turned the tide in our favor.
อื ม ผมขอฟังมันก่อนนะ
I carried him home on his shield and buried him with all the honors of Spartan custom.
พ่อแบกร่างของเขา โอ้
His memory was a comfort in dark times.
โอ้ เป็นความทรงจำที่
Wow, you actually told a good story.
โอ้พ่อที่เล่าเรื่อง เก่งนะเนี่ย
Mimir missed it.
มีเมีย เสียดายที่มีเมียไม่ได้ฟัง โอ้โห ก็คือชื่อ เอ ที เอส เนี่ย ได้มาจากชื่อเป็นชื่อเพื่อนของ Kratos ครับ สมัยตอนยังอยู่สปาร์ตันนะ เป็นนักรบที่สุดยอดครับ ไอ Kratos มันบอกนะ ไป กลับกัน โอ้โห จบแล้วว่ะ โอ้โห ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะ ก็สำหรับเกมต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามดูแล้วกันครับ สำหรับเกม God of War เนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้นะ มันยังมีพวก Valkyrie ครับ ไว้
I understand if you want to go home,
ไปบู๊ แล้วผมจะอัดมาให้ดูแล้ว กันครับ
but I bet there are still some corrupted Valkyries out there that can be set free.
เพราะว่ามันยัง มี ฉากลับอีกเออ เดี๋ยวจะทำฉากลับ ให้
Some other help people.
ซึ่ง
Maybe helping people was part of why Mom sent us out here, too.
ฉากลับเนี่ยจะ ต้องหวดพวก Valkyrie ให้เรียบร้อยก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันว่าจะเป็นฉากอะไรนะ
I mean, what would Atreus of Sparta do?
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ อย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ
And what would Loki do?
Huh. That's a weird name.
ในที่สุดก็จบไป อีกหนึ่งเกมครับ
I'm glad we went with yours.
ซึ่งจริงแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ครับ แต่ก็นะ มันเป็นเกมครับ Kratos มันได้มาแทรกแซงระหว่างเทพเนาะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยโลกิเนี่ยเป็น เป็นตัวเริ่มของแร็กนาร็อกครับ สงครามแร็กนาร็อก ถ้าเกิดภาคต่อไปจะเริ่มเนี่ย ผมคิดว่าเขาควรจะเล่นเรื่องแร็กนาร็อกนะ เอ้า หัว หัว แม่งอยู่กับพื้น
Lads, am I glad to see you.
โอ้ดีใจที่เห็นพวก
I believe I've reached my limit for dwarven charm.
เจ้าอีก ไม่อยากจะเชื่อเลย ไอ้ พวกคนแค้นเนี่ยมันทิ้งข้าที่นี่
What happened, Mimir?
They took an uncomfortable number of measurements and then proceeded to bicker about the weather.
เกิดอะไรขึ้นมีเมีย
Where do you want us to take you?
How about the warm confines of anywhere bloody else?
ไป จบแล้ว โอเค เราสามารถเล่นต่อได้ครับ อ่า แล้วก็ Free Dragon อ่า นี่มันมีปลดปล่อยมังกร ซึ่งผมปลดปล่อยไปแล้วสองตัว เหลืออีกตัวหนึ่ง แล้วก็สามารถไปที่มัฟเฟลฮาม แล้วก็นิฟฮาม แล้วก็ตามหาไอเทมใหม่ๆ แล้วก็ อ่า craft ของอะไรพวกนี้ได้ปกติครับ แล้วก็ยังมี อ่า รอให้เราจัดการ นี่ครับ Legendary พวก Valkyrie ครับ เราต้องไปจัดการพวกมันอีก โอเค นี่ไง location พวก Valkyrie ครับ ผมยังไม่ได้ไปตบมันเลยนะ นี่ไง ไหนวะ นี่ Valkyrie หนึ่ง มีทั้งหมดหก หกหรือเก้าตัวไม่รู้ ผมจำไม่ได้ โอเค เนี่ยผมเล่น Completion ไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ หมายถึงมิดการ์ด มิดการ์ดเล่นไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาร์เพม สี่สิบสี่ เฮลฮามซัมเบอรี่ไปแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เองครับ เดี๋ยวต้องไปตามเก็บเอา ส่วนที่นี่ไม่มีครับ โอเค เอาละ ตอนนี้นี่เราสามารถ New Game Plus ได้ครับ แล้วก็เริ่ม New Game ใหม่ New Game Plus ก็เหมือนปกติเลย เราจะมีอาวุธทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครับ แต่แค่ไปเริ่มเรื่องใหม่เนาะ โอเค รู้เรื่อง โอเค ยังครับ เรายังไม่เล่นครับ อ่า ในที่สุดก็ อ่ะ ถ้าคลิปนี้เราเดี๋ยวเราจบกันไว้เท่านี้เลยแล้วกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรายังไปไม่ได้ก็คือเรายังกลับบ้านไม่ได้นะ เราห้ามกลับบ้านครับ เพราะว่าเราจะต้องไปตบวอลคารี่ก่อน โอเค กลับไปที่มิดการ์ดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปกันที่มิดการ์ดแล้วกัน ครับ
Before we return to Midgard, I should warn you. More time has passed than you likely realize. The snowfall that began when you slew Baldur, it's become something else. The stuff of odins.
มีบาง อย่างกำลังจะมา อุ้ย มีเมียมันเตือนเราครับว่าก่อนที่เราจะกลับไป ที่มิดการ์ดเนี่ย
Not just any winter, but a great winter to span three summers. And when it's done,
อ่าฮะ Three Summer Ragnarok begin
Ragnarok begins.
Ragnarok.
Ragnarok จะเริ่ม ขึ้น ใช่ใช่
From snow.
Aye, snow.
จากหน้าหนาว
Lots more snow. And then the end of the bloody world, in that approximate order.
โอ เค
Another prophecy.
โอเค ถ้างั้นคลิป นี้น่าจะประมาณนี้แหละครับเพราะว่าผม
No, brother. Prophecy doesn't expect this for a hundred more winters at least.
กลัวเดี๋ยวมันจะไปลั่น นะ เดี๋ยวมันจะไป ตัดเนื้อเรื่องไว้
You've changed something.
เดี๋ยวผม มา ตบวอลเคลี่ เลยจะมาอัดให้ดูแล้วกัน
Prophecy didn't count on you.
ก็คือตอนนี้เนี่ยมีเมียบอกว่าต่อไปนี่เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นอีกเยอะแยะเลย จะมีฤดูหนาวสามฤดูอะไรประมาณนั้น ซึ่งฤดูหนาวสามฤดูเนี่ยมันเป็นตำนานของการเกิดแร็กนาร็อกครับ ซึ่งต้นเหตุทั้งหมดเนี่ยก็คือนี่เลยโลกิ โลกิเป็นต้นกำเนิดของแร็กนาร็อกนะ ความแค้นของโลกิที่มีต่อเทพครับ เลยทำให้เกิดสงครามแร็กนาร็อก แล้วก็จะมี World Serpent แล้วก็หมาป่าตัวใหญ่ๆอ่ะผมจำชื่อมันไม่ได้แล้ว ที่ที่เราไปทำกลไกจำได้ไหมที่มันเป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับ อันนั้นแหละครับเจ้าหมาป่าตัวนั้นแหละมันจะกลืนกินโลกนะหมาป่านั้น ก็โอเคประมาณนี้กันขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับไว้มาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัดตอนไปหวดกับวอลคารี่ให้ดู ไว้ไปเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ